สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth นะครับแล้วก็ในช่วงของเย็นวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เรากลับมาพบกันตามนัดครับกับรายการที่มีชื่อว่า SCP Story ครับรายการ SCP Story เป็นรายการที่เล่าเรื่องราวของ SCP ให้ออกมาในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วก็เล่าตามที่น้องๆ request มาครับแต่ว่าเนื่องจากในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นระยะเวลาเป็นช่วงเวลาของ Spooky Month ครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวใน SCP ในช่วงเดือนนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องที่สยองขวัญแล้วก็ลึกลับครับอ่ะหลายคนบอกว่าพี่ SCP มันก็ลึกลับอยู่แล้วนะแต่น้องๆรู้ไหมครับว่าในบรรดาเรื่องราวบางรายการของ SCP เนี่ยมี SCP บางตัวครับที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผีครับนอกจากที่ทางองค์กรเนี่ยจะทำงานที่เกี่ยวกับความลึกลับแล้วก็เกี่ยวกับความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ยเขายังเคยเจอเหตุการณ์หรือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากผีอีกด้วยครับน่าสนใจใช่ไหมครับถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยเราก็ยังไม่ได้กดติดตามกันก็กดติดตามช่อง Nickymouth ไว้ด้วยนะครับถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวของความลึกลับความน่าสะพรึงกลัวแล้วก็ตำนานต่างๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับโอเคครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้แล้วก็เข้าไปพบกับปรากฏการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นใน SCP ได้เลยครับ และ SCP ตัวแรกที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้ก็คือ SCP สองหกเก้าหก ครับ SCP สองหกเก้าหก เป็นคฤหาสน์ที่อยู่ในเขต Dark Peak ในดาร์บีแชร์ประเทศอังกฤษ ใครที่เข้าไปเนี่ยจะต้องรู้สึกขนลุกไปตามๆกันเลยครับ มันจะสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่ล่วงล้ำเข้าไปได้ขนลุกเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงที่เข้าไปเท่านั้น ภายในตัวคฤหาสน์นั้นมีเพียงแค่สองพื้นที่เท่านั้นครับที่ดูเหมือนจะปลอดภัยจากความรู้สึกหลอกหลอน นั่นก็คือพื้นที่เนอร์เซอรี่แล้วก็หอคอยครับ ตามบันทึกของทางสถาบันนั้นเชื่อว่ามีผีมากกว่าหนึ่งตนใน SCP สองหกเก้าหก ครับ ซึ่งผีนั้นสิงอยู่ในคฤหาสน์แล้วก็คอยหลอกหลอนคนที่เข้าไปในตัวคฤหาสน์เช่น SCP สองหกเก้าหก หนึ่ง หรือคลาร่าโรสิเธอเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาวที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อย เธอมักจะปรากฏกายออกมาในรูปแบบของหญิงสาวที่มีความโปร่งแสงครับ ซึ่งนั่นทำให้คนที่พบเห็นเนี่ยรู้สึกหวาดกลัว จนถึงกับขนาดที่ทำให้คนบางคนเนี่ยความทรงจำเสื่อมครับทางสถาบันเนี่ยเลือกใช้วิธีรักษาแบบลบความทรงจำแบบ B ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ในการรักษาครับ นอกจากนี้ครับในเรือนเพาะชำนั้นยังมีโครงกระดูกถึงสองร่างด้วยกัน ซึ่งถูกกำหนดให้เป็น SCP สอง หกเก้าหก สอง เอ แล้วก็ บี เชื่อกันว่าพวกมันนั้นเป็นโครงกระดูกของไมล์แล้วก็เอ็ดการ์โรซิตซึ่งโดยปกติแล้วนั้นพวกมันจะนอนกองอยู่รวมกันที่กลางห้อง แล้วก็จะออกอาละวาดถ้าหากว่า SCP สองหกเก้าหก หนึ่ง นั้นปรากฏตัว ซึ่งโครงกระดูกทั้งสองนี้ก็จะเคลื่อนไหวแล้วก็เดินไปมาครับ ประวัติความเป็นมาของคฤหาสน์ที่น่าสยดสยองนี้มีอยู่ว่าคฤหาสน์นี้นั้นถูกสร้างขึ้นโดยเฮนรี่ เพอร์ซิวัล โรซิตในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เขานั้นเป็นนักอุตสาหกรรมที่มีความชื่นชอบและก็หลงใหลในเรื่องของไสยศาสตร์ คฤหาสน์นี้เป็นคฤหาสน์แบบสองชั้นที่มีหอคอยสูง ซึ่งโครงสร้างภายในนั้นเป็นโครงสร้างในรูปแบบของนีโอโกธิกแบบดั้งเดิม แต่อย่างไรก็ตามครับ คนที่เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าภายในตัวคฤหาสน์นั้นมันมีโครงสร้างที่แปลกประหลาดครับ นั่นคือมันมีทางที่ลาดเอียง โถงทางเดินที่เป็นทางตัน แล้วก็มุมเลี้ยวที่บิดเบี้ยวไปมาครับ ว่ากันว่าโครงสร้างภายในแบบนี้นั้นไม่ใช่โครงสร้างดั้งเดิมของคฤหาสน์ ถ้าอิงตามพิมพ์เขียวที่เขาค้นพบครับ แต่ว่ามันถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คลาร่าโรซิตภรรยาของเฮนรี่นั้นเสียชีวิตในช่วงปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม หลังจากการตายของภรรยาของเขานั้นเฮนรี่ก็ได้เริ่มปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในใหม่ โดยเริ่มจากหอสมุด แล้วก็ยึดหลักฮวงจุ้ยของคนจีนในการที่จะทำให้คฤหาสน์แห่งนี้นั้นเป็นจุดศูนย์รวมของวิญญาณ ส่วนเอ็ดการ์กับไมล์ลูกชายของเขาทั้งสองนั้นก็เสียชีวิตในช่วงเดือนสิงหาคมของปีเดียวกัน และนั่นก็ทำให้เฮนรี่ที่มีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ที่แปลกประหลาดนั้น ได้ยิ่งทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในให้มีความลึกลับซับซ้อนเข้าไปใหญ่ครับ มาดูผี SCP ตัวถัดไปกันบ้างครับ SCP ตัวถัดไปนั้นก็คือ SCP สองเก้าเก้าหก เธอนั้นเป็น Entity Humanoid ที่ไม่มีตัวตนระดับ สอง ถูกค้นพบครั้งแรกในบ้านร้างในแนชวิลล์รัฐอินเดียนา ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีตัวตนครับ แต่ว่าการใช้อุปกรณ์ เอ็น ดี พี เอ็น ของทางสถาบันเนี่ย สามารถจับพลังงานของเธอแล้วก็แปลผลลัพธ์ออกมาเป็นรูปแบบของพลังงานกายภาพ ซึ่งทางสถาบันเนี่ยพบว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มีเชื้อสายยุโรปมีผมสีดำแล้วก็ดวงตามีสีฟ้าครับ ทั่วทั้งร่างกายของเธอเนี่ยมีแต่บาดแผลครับ แล้วก็มีรอยกระสุนปืนที่ดวงตาด้านขวาครับ ทางสถาบันเนี่ยอ้างว่าเธอคือเอมิลี่เนชเด็กหญิงวัย แปด ขวบ ซึ่งถูกฆาตกรรมในเมืองเนชวิลล์รัฐอินเดียนาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้ต้องสงสัยก็คือเด็กชายเพื่อนบ้านครับ เขามีชื่อว่าเจมส์แฟรงคลิน อายุ สิบสาม ปี อย่างไรก็ตามครับ เธอก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้นั้นเราจัดให้เธออยู่ในคลาส Neutralize ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการกักกันอีกต่อไปครับ ถัดมานั้นเป็นผีที่ปรากฏตัวออกมาเป็นซากศพของผีสาวที่มีชื่อว่ามิสราเชลพาร์คส์ และเธอก็คือเจ้าของรหัส SCP ส เก้าศูนย์หนึ่ง ครับ SCP นี้ถูกจัดให้อยู่ในคลาสยูคลิด มิสพาร์คนั้นมักจะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของซากศพหญิงสาวที่อยู่ในเสื้อเชิ้ตของผู้ชาย เหยื่อที่เธอมักจะเลือกนั้นมักจะเป็นชายหนุ่มที่นอนอยู่คนเดียว เธอนั้นมักจะปรากฏตัวออกมานอนอยู่ข้างๆ แล้วก็สัมผัสไปที่ใบหน้าอย่างนุ่มนวลครับ จุดประสงค์ของพฤติกรรมนี้นั้นเรายังไม่ทราบแน่ชัด ราเชลพาร์คนั้นตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธอได้หายตัวไปอย่างลึกลับในขณะที่เธอเดินป่าครับ ซึ่งการหายตัวไปของเธอนั้นก็มีแนวโน้มว่าเธอจะเสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นานครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ก็มีการค้นพบศพของผู้หญิงในสภาพเปลือยเปล่า ซึ่งมันยากต่อการระบุตัวตนครับ แต่ว่าครอบครัวของเธอนั้นก็จำเธอได้ แล้วก็ได้นำร่างของเธอนั้นไปฝังที่เมืองแคสซัสในอเมริกา การสัญจรบนท้องถนนยามวิกาลนั้นอาจนำให้คุณไปพบกับความสยองขวัญของ SCP เก้าเจ็ดสาม ครับ ซึ่งตามรายงานจากทางสถาบันเนี่ยมันถูกอธิบายว่ามันคือรถตำรวจรุ่นเก่าที่ถูกใช้ในช่วงต้นศตวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ผู้ที่ได้พบเห็นแล้วก็มีชีวิตรอดกลับมาเนี่ยได้เล่าว่ามันคือรถตำรวจที่ได้รับความเสียหายเข้าขั้นรุนแรงเลยครับ มีรอยบุบทั่วตัวรถ แล้วก็มีรอยร้าวที่กระจก มีคราบสนิม แล้วก็เทปกาวที่พันที่กันชนหลังกับท่อเอาไว้ครับ ส่วนผีตำรวจสุดสยองเนี่ยถูกระบุไว้ว่าให้เป็น SCP เก้าเจ็ดสาม สอง เขาเป็นผีชายชาวคอเคเซียนที่มีอายุประมาณ สี่สิบ ปลายๆ อยู่ในเครื่องแบบชุดตำรวจโบราณ หัวล้านแล้วก็มีหนวด ส่วนร่างกายเนี่ยก็จะทุมๆเล็กน้อยครับ เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อไล่ล่ารถที่ขับมาด้วยความเร็วที่เกินขีดจำกัด โดยเขาจะปรากฏตัวขึ้นมาในระยะ ศูนย์จุดสี่ กิโลเมตร ด้านหลังรถที่ขับมาเร็วๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเร่งความเร็วเพื่อไล่ล่าเป้าหมาย โดยในบางครั้งเนี่ยก็จะเปิดไซเรนแล้วก็ไฟฉุกเฉิน จากข้อมูลของทางสถาบันเนี่ยมีการพบศพผู้ที่เสียชีวิตจากวีรกรรมของผีตำรวจคนนี้เนี่ยถึง สามสิบสี่ ราย แล้วก็รถที่ถูกชนจนเสียหายอีก สิบเก้า คันในรัศมี หกจุดสี่ กิโลเมตร สภาพรถเหล่านั้นเนี่ยไม่ต้องบอกเลยครับ มันถูกชนด้วยความรุนแรงครับ สภาพเนี่ยเสียหายอย่างหนัก ซึ่งทางขณะนี้นั้นทางสถาบันไม่สามารถกักกัน SCP เก้าเจ็ดสาม ได้ สิ่งที่ทางสถาบันนั้นทำได้นั่นก็คือการติดป้ายเตือนบริเวณถนนที่ SCP เก้าเจ็ดสาม นั้นปรากฏตัว โดยให้ผู้ใช้เส้นทางนั้นหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นในช่วงเวลา สี่ ทุ่มถึงตีสี่ครึ่งครับ และนอกจากนี้ครับยังมี SCP บางรายการครับที่ส่งผลให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนั้นสามารถสัมผัสถึงความลึกลับ มิติพิศวงหรือว่าพูดง่ายๆก็คือสามารถมองเห็นผีได้นั่นเองครับ บางรายเนี่ยก็มีอาการคล้ายกับการถูกผีสิง SCP ที่ว่านี้นั่นก็คือ SCP สองหนึ่งศูนย์เจ็ด ครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของ Diet Ghost เพียงแค่ดูดสองทีก็เจอผีอย่างง่ายดาย ไอ้เจ้าเครื่องดื่ม Diet Ghost นี้นั้นถ้าดูจากภายนอกก็ไม่มีใครรู้ถึงความผิดปกติเลยครับ เนื่องจากมันถูกออกแบบมาให้เป็น soft drink ในแบบกระป๋อง มันมีสีฟ้าอ่อนครับ แล้วก็มีโลโก้ที่เขียนอย่างชัดเจนว่า Diet Ghost พร้อมกับสโลแกนที่ว่า กระหายความหวาดกลัวอยู่ที่ใต้โลโก้ครับ และนอกจากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ที่ข้างบนกระป๋องที่เขียนว่า Made by Natural Ghost เครื่องดื่มนี้นั้นไม่ได้บอกอะไรอีกเลยครับ ไม่ได้บอกแหล่งผลิต ไม่บอกส่วนประกอบใดๆ ไม่มีข้อมูลโภชนาการ แล้วก็ปริมาณที่บรรจุไว้เลย Diet Ghost นั้นถูกค้นพบในร้านสะดวกซื้อหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งบรรดาร้านพวกนี้ก็อ้างว่าเขาไม่เคยรู้จักกับเครื่องดื่มนี้มาก่อนครับ ไม่เคยสั่งมาขาย หรือว่าพูดง่ายๆก็คืออยู่ๆเนี่ยมันก็ปรากฏขึ้นมาวางอยู่กับเครื่องดื่มอื่นแบบเนียนๆเลยครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทางสถาบันต้องเก็บกู้เครื่องดื่มพวกนี้จากรัฐต่างๆของแคนาดาถึง สามสิบเจ็ด รัฐ ซึ่งการผลิตแล้วก็การจำหน่าย SCP สองหนึ่งศูนย์เจ็ด นั้นกำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบครับ และนี่ครับ นี่คือผีบางส่วนที่อยู่ในเรื่องราวของ SCP ครับ ต้องขอย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแค่บางส่วนครับ เพราะว่ายังมีปรากฏการณ์ที่เราเรียกมันได้ว่าเป็นผีเนี่ยอีกมากมายในเรื่องราวของ SCP ครับ ถ้าหากว่านิกพลาด SCP รายการไหนไปหรือว่าน้องคิดว่ามันมี SCP ตัวไหนเนี่ยที่มันดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นผี ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เพราะว่าตลอดทั้งเดือนนี้เราจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับผีกันทั้งเดือนเลยครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับนิกนะครับ สำหรับในวันนี้นั้นนิกแล้วก็ SCP Story ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ